จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรเร่งด่วน เจ็ด วันก็แดงครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีนี่นะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองแล้วก็น้ำปลาแล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็อัตราส่วนนะครับ ไข่หนึ่งฟอง ใช้น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ประมาณห้าช้อนนะครับ เราก็จะทำการตีไข่ให้แตกก่อน ใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับ น้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน คนให้ละเอียดนะครับ ให้ไข่กับน้ำปลา คนให้เข้ากัน ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อนะครับ เป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใช้แค่นี้ก็พอนะครับ ใช้มากไปก็ไม่แดง ใช้น้อยไปก็แดงช้า ทำสูตรแค่นี้แหละ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ นำจุลินทรีย์ไปตากแดดแล้วก็แนะนำให้ไปเขย่าขวด วันละหนึ่งครั้งนะฮะก็จะช่วยทำให้เป็นได้เร็วขึ้น โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็ตักใส่ หลังจากนั้นก็ใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราก็จะทำการปิดฝาแล้วก็เขย่า แล้วก็ไปวางไว้สนามหญ้านะครับ ห้ามไปวางไว้บนพื้นปูน ไม่ควรที่จะร้อนเกินไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็จะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะแดงประมาณนี้ อันนี้น่าจะได้ประมาณสิบวันละครับ ซึ่งทำก่อนหน้านี้ สูตรนี้รับรองชัวร์ครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์